ไทยบอกว่าถ้าเกินหนึ่งตันไปต้องมีระบบเบรกต่ำกว่าหนึ่งตันลงมาไม่ต้องมีระบบเบรกเพราะว่ารถคันนี้มันต้องการ
หยุดอ่าจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ
เดี๋ยวเรา
ถอย
ตอนนี้เรา
อ่ะเห็นไหม มันมันจะจะมันจะเจอวัตถุอยู่ตรงนี้มันมันก็จะเจอชุดเทรลเลอร์นี่แหละครับ
อือฮะ
อ่าพอเราถอยอ่ามันก็จะมีเสียงเสียงเตือนอย่างนี้ ครับถามว่ามีผลอะไรก็ไม่มีครับแต่เราเราก็จะมันก็จะมีเสียงเตือนแล้วก็ อ่าก็
เดี๋ยวเราปิด
ใช่เราก็ปิดตรงนี้ที่ที่สวิตช์ครับถ้าถ้าเป็นรถตรงนี้พี่จะซูมมาไหมเห็นหรือเห็นอยู่แล้ว
อ่ะเห็นอยู่ค่ะ
อ่าเราก็กดอ่าถ้าไฟขึ้นอย่างนี้คือ off อ่าก็คือมันจะปิดระบบเห็นไหมไฟไฟ detect ตรงนี้ก็จะไม่มี
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราลองถอยอีก
โอเค
อ่า
อ่ามีรถยกอะไร ไม่เป็นไรพี่
โอเคก็อันนี้ไม่มีเสียงดังนะคะเพราะเราปิดเซ็นเซอร์
ประมาณนี้ ไม่มีเสียงแล้วครับอ่าแต่อ่าแต่ถ้าจะแต่ถ้าเปิดเห็นไหมมันก็จะ detect เหมือนเดิมเอาเป็นว่า ไม่มีผลอะไรแค่ให้แค่ให้เข้าใจการทำงานของเซ็นเซอร์ตอนใช้เทรลเลอร์ครับก็ใช้เราก็กดปิดไปแค่นั้น
โอเคเรียบร้อย
ครับ อ่า อ่าโอเคอันนี้คือขับปกติ อ่าเห็นไหมนะไฟสีส้มๆขึ้น
อ่า
อ่าพอมีมอไซค์มาก็ยังจับได้ว่ามีวัตถุครับ เห็นไหมพอพอไม่มีมอไซค์หรือไม่มีอะไรด้านข้างไฟก็ไม่ขึ้น ก็แสดงว่าไม่มีผลอะไรกับกับตัวเรดาร์ ที่เป็น blind spot
อืมโอเค
อ่า แต่แค่ว่าตัวเซ็นเซอร์กับอ่าเซ็นเซอร์มัน detect ที่ท้ายรถอยู่แล้วก็แค่กด